เช็คด่วนนะครับธนบัตร 20 บาทรุ่นใหม่ บางใบอาจจะแพงถึง 2,000 บาทนะครับ ผมมาแนะนำจุดสังเกตให้ดูนะครับ จุดนี้นะครับสังเกตง่ายๆเลยนะครับ ดูที่หมวดตัวเลขนะครับ ด้านบนเป็นเลขไทยนะครับ แล้วก็ด้านข้างหรือว่าด้านล่างจะเป็นเลขอาราบิกนะครับ <coughs> นี่นะครับ ไม่ใช่พิเศษเพราะว่าเป็นหมวด S นะครับ ดูดีๆนะครับ ธนบัตรใบนี้เลขไทยกับเลขอาราบิกไม่ตรงกันนะครับ นี่นะครับซูมให้ดูชัดๆนะครับ เลขไทยนะครับด้านบน 1561 นะครับ นี่นะครับ1561 นะครับ 1561 เลขไทยนะครับ ส่วนเลขอาราบิก 1566 นะครับ สังเกตได้ง่ายมากนะครับ เลขไทยกับเลขอาราบิกไม่ตรงกันนะครับ ใครที่มีธนบัตรเยอะๆ หรือว่าได้ธนบัตรที่ผ่านมือมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่ลองสังเกตจุดนี้ด้วยนะครับ เลขไทยกับเลขอาราบิกนะครับ ถ้าเกิดว่าเลขไม่ตรงกันนะครับ เป็นของแท้ไม่ใช่ของดัดแปลง รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละขออภัยครับ รับซื้อที่ใบละ 500 ถึง 2,000 บาทนะครับ ย้ำนะครับว่าคลิปนี้อธิบายชัดเจนนะครับ ธนบัตรเลขบนกับเลขล่างนะครับ เลขไทยกับเลขอาราบิกไม่ตรงกันนะครับ อันนี้ก็เป็นของจริงที่ส่งมาขายนะครับ ใครมีแบบนี้ถ่ายรูปชัดๆ ส่งมาดูได้เลยนะครับ